ไป
โอ้ยายอยู่นู่นมีห้องกระจกด้วย ตอนนี้มีห้องกระจกด้วยนะ
ยายไปไหนอ่ะ รับหลานก่อนรับหลานก่อน รับหลานก่อนเลย
เอายายก่อนยายอยู่ไหนข้างใน
เดี๋ยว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 ให้ยายออกมารับเดี๋ยวงอนเดี๋ยวงอน
งอนเดี๋ยวงอนเดี๋ยวงอน
เดี๋ยวมีงอน
เอาไปคุย
ยายจ๋าเรียกยายจ๋ายังครับ
กลัวจะวิ่งตรงประตูเนี่ยต้องไมกี้
ยายมาแล้วครับ ยายมาแล้วครับ
ยายจ๋าครับ
เดี๋ยวก่อนนะลูกใจเย็นๆลูกกันโชค
ยายมาแล้ว โอ้มีห้องกระจกใหม่ด้วย ยายติดห้องแอร์ไว้ให้ไมกี้เหรอครับ
เรียบร้อยแล้วเปิดแอร์รอแล้ววันนี้อากาศร้อน
งั้นวันนี้ให้นอนนี่เลยนะ
ได้เลย
นี่ดูหน้าดูหน้าดูหน้าหลานนี่
ยายเปิดแอร์รอแล้วยายออกมา
เนี่ยดูดูหน้า ดูหน้าหลานยายกวักมือเรียกหน่อยแม่ยายยายเย็นยายกวักมือเรียกหน่อยยายกวักมือเรียกหลานหน่อยแล้ว หลานจะไปนะยาย
อ่าเดินมาเลยค่ะ
หลานจะไปแล้วครับกบมาแล้วกบมาแล้ว
พี่กับพี่ระวังลูกเดี๋ยวลื่นระวังเดี๋ยวลื่น
เบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆ
เออ
อ่าไปหอมไหมยาย
เอามามาเข้ามา
มีห้องแอร์แล้ว
ต้องให้เข้าระวังลูกระวังแม่ปิดประตูระวัง
ห้องใหม่ห้องใหม่ ห้องใหม่ห้องใหม่โอ้โหดีใจ
ให้เขาไปเดินสำรวจ
ไปไหนก่อน
ดีใจห้องใหม่ห้องใหม่
เฮ้
โอ้ย
ยมาหาลุงเลยมา
โอ้ยดูดิโอ้แม่ตุ๊กนั่งหน่อยแม่ตุ๊กนั่งหน่อยครับ
อ่ะอ่ะ
คิดถึงคิดถึง
โอ้มามามาเอามามามาเออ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  อ่ะอ่ะอ่ะป๊าบเอาเอาเอา
โอ้
ยายอยู่ข้างนอกไงลูกโอ้โห
ดีใจแม่ตุ๊กดู
เอานี่นี่อ่ะอ่ะ
ดีใจดีใจ
อันนี้มา
โอ้
หางโต้ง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 
เออแล้วแล้วคิดถึงยังไงนะโอ้ย
หาลุงโต้งก่อนหาลุงโต้ง
แม่ตุ๊กดู
เดิน
ก่อนลูก
เสียง
วนเลย อันนี้มา มา อื
โหลุงโต้งด้วย
ดีใจ
ม
ดีใจอ่ะ
ดูดูดู
โอ้ อืมอืมหอมนะ
ดู แม่ตุ๊กดูแม่ตุ๊กดู
นั่งลงนั่งลงเลยนั่งลงก่อนนั่งก่อน
ดีใจ
นั่งก่อนนั่งก่อน
เหมือนตัวแกะแล้วลูกไม่เหมือนไมกี้แล้วกลมเหมือนแกะเลยขนฟู
เออ
นะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน
ดูดูดู อ่ะ
เออ
โอ้
นั่งลงก่อน
น่ารัก มันมีแอร์แล้ว
มามาหาแม่มาหาแม่ จะออกเหรอเอาไปไปเดินไหมเอาไปเดินก่อนไปเดินก่อน
เข้าไปห้องน้ำ
เขาชอบเขาชอบเขาเดิน
มามา
แป๊บเดียวให้เขาเดินแป๊บเดียวเออ เขาจะเดินสำรวจ ไม่มีใครลูกได้กินเฉาก๊วยไงวันนั้นนั่งร้องเฉาก๊วย อะไรลูกดูอะไรลูก เอออย่ากระโจนไม่ได้ลูก
มาลูกมาเมื่อกี้มามา
มาลูกมานั่งเล่นในนี้เหรอ
อ๋อแอร์ด้วย